รวมภาพดาราไทยดัง ประกาศตัวเป็นบลิ๊งค์แห่ชมคอนเสิร์ต BLACKPINK ในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอยคอนเสิร์ต BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังจากเกาหลีใต้ เจโซ เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ค่าย YG Entertainment ที่ล่าสุด 7-8 มกราคม 2566 นี้มาทัวร์คอนเสิร์ต BLACKPINKWORLDTOURBORNPINKBANGKOK ที่สนามศุภชลาลัยในกรุงเทพ ได้รวบรวมภาพดาราบางส่วนที่ไปชมคอนเสิร์ต BLACKPINK มีทั้งก้อย รัชวิน นิกกี้ ณฉัตร อ๊อฟ จุลพล นิว ฐิติภูมิ เตตะวัน เป้ย ปานวาด เม พิชญ์นาฏ พร้อมหวานใจไฮโซบิ๊ก นัตตี้ นันทนัช และดรีม อภิชญา และแน่นอนว่ายังมีเหล่าดาราไทยอีกหลายคนประกาศตัวเป็นบลิ๊งค์ไปชมคอนเสิร์ตสนุกๆ ครั้งนี้จำนวนมาก